กระดกเสี้ยว นั่งทับส้น อ่า ต่อไปแยกเข่า ถ่ายน้ำหนัก แยกเข่าไหน ซ้ายถ่ายน้ำหนักไปที่ตูดขวา นะ ลึกๆ ถ่ายน้ำหนักไปที่ตูดซ้ายใช่ไหม อ่า ตูดซ้าย เข่าไหนเบา ก็เอาไปข้างหลังทันที ค่ะ เชิญค่ะ หืม ทำไมไปทำคนละข้าง ดูก่อนสิคะ อ่า จากนั้น ทำไงคะ อ่า มือที่อยู่ข้างหน้าเข่าให้ตั้งวง มือที่อยู่หน้าเข่าอ่ะให้ตั้งวง อ่า ยกขาข้างหลังขึ้น ช้อนข้างหลังให้เรียบร้อย อ่า เอียงไปทางไหนคะ ทางขวาถึงจะเห็นวงใช่ไหม อ่า มองวง เก็บนิ้วหัวแม่มือนับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ และหนึ่ง สอง ห้า
อ่า วางลง ต่อไปยืนเข่าไม้ เปลี่ยนข้างนะ เอานั่งลง จึ๊บ ตั้งเข่าดีๆ อ่า ต่อไปแยกเข่าไหน แยกเข่าขวา ถ่ายน้ำหนักไปทางขวา ตูดขวา เพื่อที่จะเข่าซ้ายเบา เอาเข่าซ้ายลงไป ตั้งวงขวาขึ้นเลย พร้อมกับกระดกค่ะ มือช้อนด้านหลังค่ะ จีบ ปลายเท้าเชิดลงไป ปลายเท้าเออ นับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เอียงไหนถึงจะเห็นวง หนึ่ง สอง สี่
หนึ่ง สอง ห้า
อ่า เก็บมือ เก่งมาก อ่า นั่งพับเพียบ พักผ่อนค่ะ เรียบร้อยนะคะวันนี้